ข้าวหัวนอนหัวต่อกับหินหัวตัว นอนกันด้วยสิ คนสินอนคนยังนอนผู้ขาเขาที่ไงค่ะวะอุ้ยขอบคุณค่ะ คักคักคักอย่างนี้ <laughs> เงยอยากดูไข่ ไข่ไก่ อยากดูไข่ไข่เป็ดไข่ไก่เจ้าของนอนเขากับเบิงอยู่เนาะโอ้ยเขิน เขินขนาดนอนก็ยังคนเบิงเนาะมีคนเบิงเนาะข่อย <laughs> จักเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งแต่ยังคือต่อ ก็อยากดูดไข่เป็ดไข่ไก่มันเสียแล้ว คมใจเอาไว้ตลอด เขาพ่อสิเป็นหมอลำได้อยู่อาย บ่กินแล้วเศร้า กินน้ำท่อมเลยเด้อค่ะ แซ่บปะ กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวก็จับกันเสร็จแล้ว อืมเว้ย นอนเมื่อกี้ คนพุงมาโอ้ย มานอนเลยโอ้ยยังนอนเว้ย สวัสดีค่ะพี่นุนี้ แบนอยู่บ่เอิมสมหวังดังดังใจนึก พี่นุนี่ จักเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งแต่ยังคือต่อ คมใจเอาไว้ตลอด อยากนอนแต่ว่าคนเบิ่งดิ ฝากมาแต่งเน็กได้ผัวไป เบื่อ ขี้คร้านโสด อุ๊ย ดึงแหงอันนี้ข่อยก็หลุดไป หาขุมบัตร ขุมบัตรจังเนาะมันมาดูขุมบัตรเนาะ อะ หลุดออกมาอย่างนี้ ไปของใครโลด อยากนอน แต่ว่าไงว่าทุกคนนะ แป๊บนึงให้กระดุมใหม่ก่อน โอ๊ย กูสิดึงออกอยู่อื้อหงุดหงิดล่ะ จักเป็นอิหยังปากบอกว่าซังแต่ยังคือต่อ ข่มใจเอาไว้ตลอด นิสัยบ่ดีเขาห้าม ปานนี้ก็ยังบ่ ฟัง มาถอดให้ติล่ะ เขามีดีอิหยังเออลองได้อยู่เพลงเดียวล่ะแม่นแม่นถึกถึกถึก อยากนอนแต่ว่านอนเขากันละล่ะเบิ่งเพิ่นนอนอยู่ อุ๊ยขอบคุณครับ นอนบ่หลับเว้ย จักเป็นอิหยังปากบอกว่าซังแต่ยังคือต่อ ข่มใจเอาไว้ตลอด ไปแนวใดล่ะสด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  เขาคืออยากรู้จักเพิ่นแท้อ้ายเขินเขินเขิน จักเป็นอิหยังปากบอกว่าซังแต่ยังคือต่อ ข่มใจเอาไว้ตลอด เมื่อย ขอจับกล่องเลย ห่างกล่องกันไปไหมเนี่ย